พระคถาเงินล้านว่านโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วระลึกถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานีสัมปจ,จิฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพราพาพะวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุ นะโมพุทธายะวิระทะโยวิละโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหา,หาลือลือสมปติชามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหตัติพุทธะมะอุณนะโมพุทธายะวิละทะโยว,วิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโอพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพงเพงพาพาหาหา,หาลือลือสัมปจิฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโพภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอะุนะโมพุทธายะวิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหา,หาลือลือสัมปัจจิฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพราพาพะวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพระวันตุเมมิเตพาหุหตติพุทธะมะออุ นะโมพุทธายะวิระทะโยวิละโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาห,าหาหาลือลือสัมปฏิชามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสภยักขาปลายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพราพาพะวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุอติพุทธะมะอนะุณโมพุทธายะวิละทะัทโยวิลโคนายังวิละหิงสาวิลทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโอพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหา,หาลือลือสัมปติฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสเพยขขาปลายันติพรมมาจะมหาเทวา อภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหตัติพุทธะมะอุณนะโมพุทธายะวิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโอพุทธะมานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหา,หาลือลือสัมปจิฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพระวันตุเมมิเตภาหุหตัติพุทธ มะอะอุณโมพุทธายะวิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโอพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพลงเพลงพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหตัตติพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิละทะโยว,วิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสี วิละทาสาวิละอิทธิโอพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือสัมปติฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติพรมมาจะมหาเทวา อภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุณนะโมพุทธายะวิลัทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิลัทาสีวิลัทาสาวิละอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหา,หาลือลือ